ขอไอซ์วอลหน่อย ขอไอซ์วอลหน่อย
ว่าดีว่าดีเพื่อนมึงก็ซื้อดิมาขอทำไม โอ้เงินเขาก็ให้มาทุกคนน่ะ โอ้ ไปไปไป หาเก็บเอาไม่มีตังค์ซื้อของหมดไปหาเก็บเอาข้างหน้ามึง ใครขอเนี่ย โอ้เขาก็ให้มาทุกคนไปไปไประวังมีซ้ายมีซ้าย มีซ้ายมีซ้าย ซ้ายมี ไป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  ไป ข้างหน้าข้างหน้านี่นี่นี่โดดอยู่เนี่ยโดดอยู่เนี่ยตัวนึงไงโดดอยู่เนี่ยปล่อยมายังไงแม่งล้ม ตายไป ตายไป เรียบร้อย เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงล้มมันล้มมัน ล้มมันตาย หัวแตกไปมึง มากูช่วย เหยียบย่ำซ้ำเติม ไป ซื้อของซื้อของซื้อของ ซื้อของมึง รู้จักแบบไอ้วอกไอ้วอเตรียมไปมั่ง แม่งไม่ใช่ขออย่างเดียว โอ้ เข้าใจไหม ขออย่างเดียวไม่ไหวนะเว้ย อ๋องั้นก็ทำงานทำงาน work hard work hard ยิงหัวเยอะๆ เข้าใจไหม ไปไปไป ข้างหน้าข้างหน้า ชมพูระวังชมพู เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ เข้าดิ ชมพู เชี่ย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  โอ้ยแม่งล้างแค้น ช่วยกูด้วย ตูดกูบาแล้วมันยิงตูดกู ช่วยกูด้วยมันยิงตูดกู ขอบคุณมากเพื่อนน่ารักมาก ดีนะ มันไม่ซื้อ skin เมียนกูไม่รอด เก็บของเก็บของเก็บของเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ฟ้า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 อยู่นู่นฟ้าอยู่นู่น ไปไปไป ฟ้าล้มฟ้าล้มฟ้าล้ม เดี๋ยวกูช่วยกูช่วย คานไป คานไป สู้ได้ไหมนั่น เจ๋งเนี่ยเราต้องการกำลังรบมากกว่า3ตัวยิงพร้อมกันแม่งยังไงก็ไม่รอดเชื่อกู อย่าวิ่งใครวิ่งมันมึง วิ่งใครวิ่งมันแม่งไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ ส่วนมากจะแพ้ <laughs> ไปด้วยกันมึงไปด้วยกัน
ขอของหน่อย
มึงก็ซื้อสิ เงินเขาก็ให้ มึงก็ซื้อ มึงจะเก็บเงินไว้เพื่อ ซื้อเพื่อนซื้อ ไป เข้าดิเข้าดิเข้าดิ เข้าดิ เข้าดิ ไม่ช่วยกูเลยไม่ยิงกดให้กูด้วย โดนข้างหลัง ไอ้เชี่ย ข้างหลัง เชี่ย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  แม่ง2-1ลงมา ตายไป หนึ่ง ตายไป เชี่ย
ไปตรง
2-2ไปตรงไหน รอก่อนรอก่อน เชี่ย ตาย ตาย แม่งกูเก็บคนเดียว3เชี่ย อะไรของพวกมึงเนี่ย โอ้โห ไปด้วยกันไปด้วยกันแม่ง โดนเขายิงหมด ไม่ cover กูเลย บ้าบอคอแตก เก็บเลยนะเก็บเลยนะ
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
เก็บเลยนะ เก็บเลยนะเก็บ4เลยนะเก็บ4-0จบเกม ปิดแมตช์ ไปโดดร่มกันดีกว่า
ไปตรงนั้น
โอ้ยไอ ไปตรงไหน นั่นนั่น นั่น ล้มหนึ่ง ไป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 
ช่วยด้วย
เชี่ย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 
ขอบคุณนะ
เชี่ยเชี่ย ตาย ล้ม ล้มล้ม เดือนหนึ่ง ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วชนะแล้ว ล้มเอามันดิ ชนะจริงด้วย ไปไปไปโดดร่มไป ไป โอ้ไม่มีใครตามกูมาเลย มาโดดร่มไม่มีใครตามกูมาเลย แสงมองไม่เห็น แสงน้อยแสงน้อยปรับแสงนิดนึง มามามา โดดมาโดดด้วย ลงไหนอะ ลงไหนดีลงไหนดี ตรงไหนตีเลอะๆ ตีเลอะๆอยู่ตรงไหน ไม่รู้ที่เลย ไม่ค่อยได้เล่นแบบเนี้ย ตรงไหนดี ตรงนี้ ไปไปไป โมไปเลยรถห้างรถห้างไปรถห้าง รถยนต์ห้างไม่ใส่ถ่านด้วยเยอะแล้วมันจะไปได้ไกลไหมเนี่ย รถห้างรถห้าง ตรงนี้แหละแม่เงิน กูเห็นเงินตรงไหนกูเชี่ยใครโดด กูเห็นทองทองกูเอาก่อน กูนึกว่าเงิน ไปดิ ใครตายไป ตายไปยิงหัว เก็บไป ของเก็บของด้านขวาหนึ่งขั้นขวาหนึ่ง ด้านขวาหนึ่ง กลับไปให้แก้งานที่ครูด้วย ครูบอกว่าทำไม่ถูกการบ้าน สัตว์ใครยิงกู ใครยิงกู ตายไป อยู่ไหน วิ่งไปไหน ไอ้ควาย หาย หายมึงวิ่งไปไหน ตายไป แม่ง คิดเลยว่าจะรอดไหนดูที่มีอะไรให้โดบ้าง ในกล่องเหลือง เหลือง เนี่ย เอาดิ เอาไว้ทำไมอ่ะ ไป หาเงินหาเงิน วิ่งหาเงินก่อน หาเงินหาเกาะ เต้นเอาเกาะ เต้นเอาเกาะสี่ก่อน แม่เกาะสี่ไหม เอา เกาะสี่เกาะสี่ได้แล้วมา ต่อไป หาเงินหาเงิน600ไม่พอ ไม่พอค่ายา ได้สัก 3,000 กำลังดี สองปองแปง สองปองแปง ต้องยิงปองแปง สองปองแปง เอาเงินเอาเงิน กล่องเหลือง ต้องใช้ กล่องเหลืองนี่ขาดไม่ได้ ขาดแล้วหงุดหงิด กระปุดกระปิด เอา skin นี้ skin นี้เอา skin นี้ซื้อ มีกล่องซื้อ skin ก็ดีนะครับเจม ไม่ต้องวิ่งหาซื้อเอาแม่งเลย กล่อง แต่ก่อนมีกล่องม่วง กับกล่องธรรมดาก็ เอาดิเอา ได้กอซ่ามาละ กาซ่อ นี่พันท้ายพันท้ายไกลต้องเอา แล้วก็ต้อง scope ต้องใช้ไอ้นี้ก็ต้องใช้ ด่านนี้มันต้องใช้ ไม่ใช้ไม่ได้ ไม่ใช้แล้วเสียเปรียบทันทีเลย เอา เชี่ย เหลือ20ตัว เพิ่งได้ยิงไป2โดดดิข้ามไป มัวช้า ไม่มีเชี่ยอะไรแถวนี้ หมดแล้ว หนีไปหมดแล้ว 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 เปิดกล่องได้ไหมนะ พี่มีกุญแจ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง ขึ้นที่สูงได้เปรียบ ขึ้นที่สูงได้เปรียบ ขึ้นที่สูง ขึ้นที่สูง ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้ามีตัว ไม่รู้คนหรือบอท แต่ยิงไว้ก่อน ตายไป โอ้ถ้าได้ที่เก็บเสียงจะดีมากเลยนะ โอ้ซื้อได้ไหม ตายสอง ตายสองตายสอง ได้ที่เก็บเสียงแม่งจะดีมากเลย ไม่มีที่เก็บเสียงอะดิ ใครยิงกันตะกี้ เอาไว้ก่อนเงียบๆไว้อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวเขาได้ยินอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังกูเชี่ยเชี่ยข้างหลังตัวกู ตัวกูตัวกู ได้แล้วนี่แบบเนี้ย ยิงไม่มีเสียงเนี่ยแบบนี้แหละ ยิงไม่มีเสียง จัดไปอุ้ยของเงิน เงินเอาดิเอาไว้ทำไมอ่ะ โอ้ เอา ชึบแน่ ไป ทางไหนดี ตรงไหนกลาง ตรงไหนกลาง ตรงไหนตรงกลางตรงไหนตรงกลาง ตรงไหนตรงกลาง กลางอยู่ตรงไหน กลางอยู่ตรงกูนี่หว่า เชี่ย เข้าโซนนี้ ไม่เอา ไม่เอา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  โหย โดนเขายิงหัวเลย โดนเขายิงหัวใช่ไหมตรงนี้ เอา กับดักกับดัก กับระเบิดนั่นไง ไม่ขาดคำ สองตัวสามตัว อยู่ไหน มึงอยู่ไหน โอ้โหอยู่นั่น มึงตายมึงตาย ตาย มึงกว่ามึงจะไปเล็งหัวกูกูใส่ไปแล้ว มัน เจอคอซ่ากูเป็นไงล่ะ เจอคอซ่ากูเป็นไงล่ะมีอีกไหม มีอีกไหม ของ มีอีกไหมมี อีกไหมมาหลอยยิงกูหลอยยิงกูนัก เชี่ยพวกชอบหลอย แมง พวกชอบจะหลอยจะหลอย จะหลอยหลอยตูดบ้างหลอยหัว หลอยหัวหลอยตูด เข้าวงเข้าวงเข้าวง เดินเดินเดิน เดินเอา EP เดินเอา EP วิ่ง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  เอากระสุนกระสุน กระสุนกระสุนกระสุน กระชุดกระสุน สองเปาะแปะ สองเปาะแปะ ต้องเรียบตามไหล่เขา ข้างบนเดี๋ยวโดน แม่ง ด่านนี้แม่งชอบปล่อยหัว ที่สูงแม่งเยอะ ที่สูงไม่มีอะไร ไม่เอาอะมีหมดแล้ว ที่สูงแม่งเยอะหลอยหัวง่าย มีปืนยิงสลิงด้วย หัว เอากระสุน ไป ไปไปไป ไปไปไป อยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหน เอาวิ่งไปไหนนั่น เอาอยู่ดีๆก็มาวิ่งแข่งกัน ตายไปมึง ตายไป ตายไป เกาะหนานะ เกาะมึงหนานะ เกาะมึงหนาแล้วกูยิงไม่ถูก เกาะมึงหนาแล้วกูยิงไม่ถูก ไหนมีอะไร มีอะไรให้โด้บ้าง เหลือสี่ตัวเหลือสี่ตัว มีอะไรให้โด้บ้าง ไปไปไป มีอะไรให้โด้ ไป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  วิ่ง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  วิ่ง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  ไปไปขวาเขากำลังนัวกันอยู่ เขากำลังนัวกันอยู่เขากำลังนัวกันอยู่ ไปไปไปดิ เราไปนัวเขา ไปหลอยนัว ไปหลอยนัวกันไปหลอยนัวกับเขา เขานัวกันอยู่ฝั่งโน้น ไหนล่ะ ไหนล่ะ เขานัวกันอยู่นี่ไง เชี่ย ตายไป ตายไป เหลือ3ตัว เขานัวกันอยู่นัวกันอยู่ ตายตายไป ตายไป มัน สัตว์ เหลือ2ตัว เหลือ2ตัว ต้องมาทาย ข้ามน้ำไหมข้ามน้ำไหม ไปไปไป ข้ามน้ำก็ข้าม วงอยู่ฝั่งเราเนี่ย ดักแม่งเลย ดักรอ ดักรอดักรอ เชี่ย รอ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  อยู่ไหนเนี่ย นั่งรอนั่งรอขี้รอ ขี้รอขี้รอไปก่อน แม่ง ไม่รู้แม่งอยู่ไหนขี้เกียจวิ่ง212 224 236 278 227 14นี่278 5678 5678 313 32 33เป็น9 34เป็น12 35เป็น15 36อุ้ย ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น มันกำลังจะข้าม น้ำมาตายไปมึง ตายไปตายไป ตายไปตายตายตายไป อ้าวชนะอย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ชมก็ได้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
A hero's in action 24/7.